สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่รายการ GE HOT Gaming นะครับ
Follow the wind,
เราก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Yasuo กับเกม
watch your back.
LOL Wild Rift นะ
Minions have spawned.
เราก็มาไต่ rank กันอีกนะครับ ใน rank ระดับแพลตินัมนะ ก็แค่ระดับโกก็ลำบากแล้วนะ ระดับแพท ก็
Kill me. You can try.
ฟิตเขาเลือกที่จะอัพเป็น skill 3มา skill 3มาก่อนนะ skill กระโดด นะครับ
I'll give you the easy way out.
เราต้องเล่นแบบมีสติในเกมนะเฮ้ยทำไมกระตุกวะ
I will not forget who I am.
เกมนี้ก็ตั้งใจเล่นเหมือนเดิม
I alone decide my fate.
ที่ไม่โดน
This blade never gets any lighter.
ปล่อยเขาเคลียร์ creep ไปครับ ให้ creep มันดันมาบ้างโอ้ข้างล่าง
Just looking for a road.
เพื่อนตามอย่างนั้น ป่าไปอย่างนั้น มีโอกาสตายสูงโอเคเราเวล3นะครับ ให้เขาดัน creep มา
Don't start what I'll finish. Sleep is for the guiltless.
เราพลาด creep ไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ผมเอาเป็นต้านเวทมานะครับนะ
One step ahead of the next.
First blood.
โอเค จบสกอร์มาได้ครับ
You have slain an enemy.
ถือว่าดี
Enemy slain.
โอเค
Enemy slain.
โอเคครับ เล่นบนแล้วก็เก็บสกอร์มาได้นะ ถือว่าดี
Sleep is for the guiltless.
ก็ออกรองเท้าครับ เพิ่มความว่องไวในการเติมเลน ตอนนี้ตังเรานำละ สกอร์เรานำแล้วมีใครคิวมั่ง มีข้างล่างครับ support คิวได้นะครับ
I will not forget who I am.
อลิสตา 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 เป็น support ที่ชื่อ น่ารักมากนะ
I will not die dishonored.
ชื่ออลิสตาเนี่ย พยายามแบบ พยายามมุดแล้วตอดไปครับ ประมาทไม่ได้อะเพราะว่าฟิตมัน
Don't start what I'll
เข้ามายกชุดเดียวเราก็มีโอกาสตายได้นะครับนะ โอเค ต้องรีบเล่น ค่อยๆเล่นไป นะครับค่อยๆเล่นไปครับ ปล่อยคีปมันชนมา
Just looking for a road home.
Enemy slain.
โอเค ได้ของรับกลับบ้านก่อนเลย
I hunger left a long time.
Enemy slain.
เซตที่ผมเล่นจะเป็นเซตผสมคีกับ damage นะครับ
This blade never gets any
เป็นความว่องไวผสมคีนะครับนะ จะเซตตามนี้ครับ
Ally slain. On my way.
จบท้ายด้วยไอเทมชิ้นนี้มันก็จะเพิ่มความอึดขึ้นมานะครับ เพิ่มความอึดขึ้นมานิดนึง
Double kill. Rampage.
Justice. That's a pretty word.
เราสามารถจบเขาได้นะ แต่เขาก็ มี skill 3มี skill 3คอย ที่จะแบบ เรียกว่าอะไรอะกระโดดหนีได้
One step ahead of the past.
เห็นไหมเขาใช้ skill 3ไปละ เขาใช้ skill เขาต้องกลับบ้าน เขาน่าจะได้ของแล้วล่ะ
Justice. That's a pretty word.
Enemy slain.
เราจะวอร์ดไว้ตรงนี้นะครับนะ กันไว้เผื่อฟิตเขาวิ่งมานะครับ แต่ดูแล้วจากการเดาฟิตมันน่าจะวิ่งมาจากด้านบนนะครับ
Ally slain.
Sleep is for the guiltless.
Your team has slain the dragon.
โอเคคือว่าจบสกอร์ได้ไวครับ ในการเคลียร์
I will not forget.
Ally slain. Ally slain. Ally slain. Top turret is under attack.
โอเคครับ เราจบสกอร์มาได้
Enemy.
แต่ว่าเราก็เสียป่าไปนะ
People keep running into my blade.
Bottom turret is under attack. Top turret is under attack.
เรเล็กตอนนี่คือแบบฟาร์มสบาย
Follow this path until the end.
มากเลยนะ ไปเอาคี มาครับ
Attack the Rift Herald.
เราจะได้มี damage ในการคี เอา skill แล้วก็อัพ3นำ อัพ3ไว้2นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็อัพ2ไปประมาณ3นะครับ แล้วค่อยอัพ3นะครับ ก็จะเล่น
This blade never gets any.
step ตามนี้ตามที่ผมเล่นนะ อะไรของเขาวะ ตายไปครับ
Just looking for a road
แล้วก็ได้ลิสต์มา
You are on a killing spree.
People keep running.
เพื่อนน่าจะไปปล่อย
Your team has slain the Rift Herald.
บนนะครับ แล้วก็มาเลนล่าง เลนกลางต่อ
Middle turret is under attack.
กับเลนตัวเอง
Enemy slain. Enemy killing spree.
I will not forget.
Enemy slain.
โอเค จบสกอร์ได้ดีครับ
Rampage.
เกมนี้น่าจะ
Ally slain.
อร่อย
Shut down.
น่าจะ win ได้ง่ายนะครับถ้าผมเกิดนะ
First turret destroyed.
ตอนนี้ผมเป็นตำนาน300ถ้าโดน shutdown มาฝั่งนู้นได้
Enemy killing spree.
ตัง500 แน่นอน ได้เยอะแน่นอน เราได้ป้อมบนมา เดี๋ยวตัดป้อมแค่นี้แล้วเราก็จะไปช่วยบนนะครับ ไปไม่รู้ทันหรือเปล่า
Top turret is under attack. Turret lost.
โอเคเสียป้อมไป
Justice. That's a pretty word. This blade never gets any lighter.
ฟิตหายครับ ติ๊กบอกเพื่อนเพื่อนจะได้สังเกตใน minimap นะครับ คนเล่นเกมนี้มันส่วนใหญ่มันไม่ค่อยแบบสังเกต map นะ
Just looking for I'll give you the easy way out.
โอ้ ตอบผมเจ็บมากเลยอะ ตีโคตรแรงอะ เรเนตันเนี่ย
I will follow this path until the end.
โอเคเราได้ของแล้ว ไอเทมชิ้นต่อไปก็ออกเป็นในนี่เลย Infinity Edge เขาเรียกว่าคีใหญ่ครับ ฟิตผมต่อจนมันไม่เกิดแล้วอะแต่มันได้ของแล้วอะ
Sleep is for the guiltless.
เพราะฉะนั้นเวทเขาจะแรงมากนะในการใช้อันติหรือการ skill ใส่เรานี่เขาจะแรงรุนแรงมาก
Enemy slain.
My fate.
มันเป็นอมตะพอดี ไปช่วยเลนล่างดีกว่า ถ้า เรามาล่างหมดอย่างเงี้ย
One step ahead of the past.
มันเนียนป้อมได้นะเนี่ย
No cure for fools.
ได้ เป็นการไล่ที่ดีมาก เพื่อน
Enemy turret destroyed.
ตามแผน เราไปเลนล่างต่อ
I will not forget who I am.
25 วิลิต เกิด เฮ้ยไม่ใช่ลิตนี่มังกรเกิด มาช่วยล่างครับ
No more running.
หูยสวยจัด
Enemy slain. You are unstoppable.
โอเค
Enemy turret destroyed.
Never gets easier.
Attack the dragon.
I'll give you the easy way out.
Your team has slain the dragon.
สวย
Attack the Rift Herald.
เรเนต้เป็นตัว คงเป็น ฮีโร่ตัวเดียวที่เรายังเอาไม่ลงนะครับนะตอนนี้ในตอนนี้นะ
Justice. That's a pretty word.
You are dominating. Shut down. Your team has slain the Rift Herald. Enemy slain.
โอ้ โอ้ยอาผิด
Enemy slain.
โอ้ยจะเพื่อนเก็บมาได้น่า
I'll give you the easy way out.
จะเก็บหมดหรือเปล่า
Sleep is for the guiltless.
เราได้ป้อมมาด้วยนะจังหวะนี้
Enemy turret destroyed.
ขึ้นป้อมได้ป้อมไหนหรือเปล่า ฝั่งนู้นมีตัวสองมีสองตัวที่กันโอ้โหแต่เพื่อนไม่เอาต่อนะครับ
I will not forget who I am.
ป้อมบนก็แตกแล้วอ่ะ โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วโดน shutdown ไปแต่เราเก็บไปได้ตัวหนึ่งครับเก็บลีซินมาได้
Spree. Shut down.
จังโอ้โห เมื่อกี้แบบลมไปสวยมากนะครับนะ เดี๋ยวโยกกลับไปถ้าเราไม่ ulti เข้าไปเราอาจจะรอดได้รอดก็ได้นะครับเรามี support เอ้ย carry โดน carry ฝั่งนู้นยิง โอ้ย support เราบอกเลย support ป่านี่ล้วงอย่างเอา
Enemy slain.
ป่ากับเรเลตอนเรเลตอนเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากแรงหน่วงมากโอ้โห ถ้าเรเลตอนเข้านะเรเลตอนฆ่าได้ 3ตัวเลยนะครับนะแต่เลนบนเนียนไป
Enemy turret destroyed.
ป้อมแตกไปเรียบร้อยถือว่าดีครับทำได้ดี
One step ahead of the past.
ตามไปตอนนี้มีใครไปตำนานไหมฝั่งนู้นไม่มีนะครับนะ เราโดนฟิตฆ่าไปนะครับ เมื่อกี้ ตังเรากับฟิตนี่ห่างกันโหค่อนข้างเยอะเลย
Just looking for a road.
โอ้ก็ตก damage เรามาละ เล่นผีผ่าไม่ได้อะ
I will follow this path to the end.
Danger.
Who'll start what I'll finish? This blade never gets any lighter.
เป็นระบบที่ดีมากเลยนะการที่ป่าสามารถแชร์ blue ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากครับ แหวกแนวดีในคอมก็ไม่มีนี่นะ หรือว่ามีปะ ผมไม่ได้เล่นในคอม
Just looking for a road.
นานมากแล้ว เพราะไม่มีคอม
On my way.
แม่ง skill มันเป๊ะไปปะวะ มีป่ะมีวอร์ดป่ะ
I will not forget who I am.
ไม่มีวอร์ด โอ้โหแบบ sense ดีจัดๆบอกเลย
Rampage.
Sleep
Killing spree.
โอ้ผม skill ผิดอ่ะ ผมจะ skill 3แต่แม่งไปโดน skill 2
Ally slain.
Kill. Rampage.
โอเคเราอย่างน้อยเราก็ได้คิวมา
Unstoppable.
ฝั่งนู้นตาย5เสียป้อมด้วยนี่เราจบเกมได้เลยนะ
Destroyed. You have attacked the Nexus.
นี่ไงเลเวล7โชว์
Victory!
ประสบการณ์มาหน่อยเลเวล7คือมันเป็นอะไรที่ได้ยากมากนะ กว่าจะเก็บได้นี่ นานมาก เอ๊ะกูไม่ได้เล่นแรงเหรอ เล่นแรงดิ อ๋อ คือ quest สำเร็จ นี่ครับ ต้องเก็บ คะแนนแชมเปี้ยนนะครับ การเก็บคะแนนแชมเปี้ยนคือเราต้องเล่นบ่อยๆนะ เก็บ 2,000 เนี่ย เป็นอะไรที่แบบ 2,000 หรือ 20,000 ป่ะ 20,000 เออ เก็บ 20,000 เป็นอะไรที่เก็บยากมากนะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้พอแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกัน